สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันแล้วนะครับ ผมหายไปประมาณ สองสาม อาทิตย์ได้เลย ก็ช่วงนี้นะครับภารกิจงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิป อ่ะวันนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์ในการทำงานมารีวิวกัน ก็คือเป็นของที่ผมใช้งานจริงแล้วก็หามาใช้งานด้วย ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่เดิมเนี่ยเป็น iPad Pro เสร็จแล้วพอการทำงานเนี่ยเราต้องคือผมต้องพิมพ์ คือผมพยายามจะใช้มันแทนคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ ใช้ทดแทน อ่า ทีนี้เนี่ยเวลาจะพิมพ์ ตัวหนังสือหรือตัวอักษร ถ้าใช้กับตัว iPad เดิมเลยเนี่ย เราก็จะพิมพ์ไปบนหน้าจอใช่ไหมล่ะ ทีนี้การพิมพ์บนหน้าจอสัมผัสการพิมพ์อ่ะคือผมไม่ถนัดนะครับ ไม่ถนัดเลย มันไม่ มันไม่ได้ฟีลลิ่งของการพิมพ์ ก็เลยพยายามจะหาคีย์บอร์ดไร้สายที่จะเอามาใช้กับ iPad ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็น Magic Keyboard ของ Apple เลย ผมก็ไม่ไหวด้านราคานะครับ ราคามันสูง ทีนี้เนี่ยคีย์บอร์ดอื่นๆก็มีหลายยี่ห้อนะครับ เราไม่พูดถึงมันละกัน เราจะพูดถึงยี่ห้อที่ผมเอามานะครับ อันนี้ซื้อเองไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ถ้าใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ก็ยินดีนะครับ อ่ะ ผมอ่าเลือกนะครับ Logitech รุ่น เค สามแปดศูนย์ มานะครับ ทำไมผมถึงเลือกรุ่นนี้ คือมันเป็นคีย์บอร์ดที่ราคาไม่สูงมากนะครับ แล้วก็มีที่เป็นสกรีนไทยแล้วด้วยนะฮะ ก็เลยโอเคเลยนะครับ เป็นสกรีนไทยนะ ทีนี้ของอะมันมาถึงผมวันนี้แหละ แต่ว่าตอนแรกอะก็คือจะแกะกล่องรีวิว แต่มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องใช้งานก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่ทันได้ถ่ายรีวิวไป แล้วก็พอใช้งานเสร็จแล้วก็เลยจะมารีวิวให้ชมกันนั่นเองครับ แกะออกมาแล้วนะ ตัวคีย์บอร์ดอยู่นี่ แต่เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน แพ็กเกจกล่องนะ มันมาแบบนี้ อ่า ก็เป็นแพ็กเกจธรรมดา คือต้องบอกว่ามันเป็นแพ็กเกจปกสไตล์ของ Logitech เลยเนี่ย มาประมาณนี้นะครับ สเปคด้านหลังก็บอกว่าอะไรล่ะ ไหนมาดูซิ เป็น Easy Switch นะครับ อ่า ชึบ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  เป็นโดมนะครับ บอกก่อน เป็นสวิตช์โดมยางนะ ไม่ใช่ Mechanical อ่ารองรับอุปกรณ์อะไรแม่ง Windows Mac โอ เอส Android iOS Apple ที วี นะฮะ เป็นบลูทูธด้วย อืม คีย์บอร์ดตัวนี้เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สามเครื่องนะครับ พอแกะกล่องมา มันก็จะแพ็คมาในพลาสติกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย มันก็จะมีคู่มือ setup มานั่นเองนะครับ อ่า วิธีการ setup ก็คือ เดี๋ยวผมจะทำให้เหมือนว่าเครื่องอ่ะมันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่อ โอเค ก็เอางี้เลย เริ่มจาก เราได้คีย์บอร์ดมาใช่ไหมครับ คีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมาหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูคีย์บอร์ดก่อน เป็นคีย์บอร์ด keycap เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย เขาใช้เป็นถ่านนะครับ สาม เอ สองก้อน จะใช้เป็น alkaline หรือเป็นถ่านชาร์จ นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ หนึ่งจุดสอง โวลต์ก็ได้ ตอนมันมาเนี่ย ถ่านมันมันมากับคีย์บอร์ดอยู่แล้ว มันก็จะมีไอแผ่นปิดวงจรอยู่ พอจะใช้งานก็ดึงออกนะครับ อันนี้ดึงออกมาแล้วคือใช้งานไปแล้ว ข้อดีของคีย์บอร์ดที่ใส่แบตเตอรี่ด้านนอกอ่ะ ก็คือเราไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเสื่อม เพราะว่าพอแบตหมดเราก็เปลี่ยนแบต อยากประหยัดหน่อยก็หาพวกแบตเตอรี่ชาร์จมาใส่ แล้วก็ด้านข้างของของคีย์บอร์ดเนี่ย มันก็ไม่ได้หนามาก ก็คือง่ายๆว่าถ้าจะเอาไปพกใช้งาน พกพาใช้งานอ่ะ พกได้เลย เนี่ย เพราะมันไม่ได้เทอะทะอะไร แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แค่นี้เลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ย มียางให้สี่จุดนะครับ คือวางแล้วกระชับอะ วางไปบนโต๊ะเรียบๆเนี่ย หนึบ หนึบเลย คีย์บอร์ดค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่ง ก็ ก็ถือว่ามีน้ำหนักแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ วัสดุทั้งหมดเป็นพลาสติก อ่า แล้วก็มาเดี๋ยวเชื่อมต่อกันเลยนะ วิธีการก็คือเราเปิดสวิตช์ตรงนี้ เลื่อนไปที่ on นะครับ ไฟติดละ แต่ตอนนี้คือคีย์บอร์ดผมอะผมเชื่อมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการรีเซ็ตใหม่ก็สมมติมันยังไม่ได้เชื่อมนะ สมมติว่ามันยังไม่ได้เชื่อมเลยนะ เราจะมีปุ่มสามปุ่มตรงเนี้ย หนึ่ง สอง สาม ก็คือ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ มันสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สามอุปกรณ์ อ่ะ วิธีการเชื่อมต่อก็คือเราเปิดบลูทูธที่อุปกรณ์เรานะครับ แล้วเราก็กดอย่างเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะตั้งใหม่ คือผมจะให้มันเป็นที่เลขหนึ่งนะครับ ผมมากดค้างไว้ประมาณสามวิ จนมันกระพริบนะครับ แล้วเราก็ไป ดูที่คีย์บอร์ดเรานะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าคีย์บอร์ด เค สามแปดศูนย์ อ่า เราก็กดเชื่อมต่อไปเลย นะครับ พอเรากดเชื่อมต่อปุ๊บ เท่านี้มันก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ส่วนปุ่มสองกับปุ่มสามเนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะเพิ่มอุปกรณ์ได้อีกสองอุปกรณ์ ก็ ช่องนี้เราจะเพิ่มอุปกรณ์อะไรก็เพิ่มได้นะครับ ช่องที่สามจะเพิ่มอุปกรณ์อะไรก็เพิ่มได้ อย่างที่สเปคบอกว่ามันรองรับทั้ง Windows Mac โอ เอส นะครับ แล้วก็ Android iOS Apple ที วี ก็แล้วแต่ว่าเราจะเชื่อมอะไรก็เชื่อมไปเลย มาทีนี้มาทดสอบกันดีกว่า อ่า ก็ไม่รู้เห็นกันไหมนะ อืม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  น่าจะเห็นแหละ มาก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสัมผัสแรกที่ใช้เนี่ยคือผมไม่เคยใช้คีย์บอร์ดที่ keycap เป็นวงกลมมาก่อน แต่พอมาใช้ตัวนี้เนี่ยก็คือมันก็เข้ามือดีแล้วก็ ระยะห่างของแป้นเนี่ยมันมี ช่องว่างอยู่ทำให้คนมือใหญ่ๆแบบผมเนี่ยวางได้ค่อนข้างดี นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่กดเนี่ยมันมีการ delay หรือเปล่า อ่าไม่มี delay นะ ก็คือตอบสนอง ฉับไวมาก แล้วพอเวลาเราปิดคีย์บอร์ดเนี่ย เมื่อมันถูกตัดการเชื่อมต่อเนี่ยตรงแป้นพิมพ์ใน iPad มันก็จะแสดงขึ้นมา แต่คืออย่างที่ผมบอกว่าการที่จะให้ผมมาพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับ ในการใช้งานเนี่ยมันมันไม่ถนัดมากเลยคือเราพิมพ์ไปบนหน้าจอ สัมผัสที่มือเราได้ก็คือแข็งๆบนหน้าจอไม่มีการยุบหรือไม่มี การ เด้งตัวของแป้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเชื่อมต่อเร็วไหม เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์นะครับ แล้วมาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่แป้นในจอถึงจะหายนะครับ เปิดแล้วนะ อืม ประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้งานได้ทันที อ่า คีย์บอร์ดอย่างที่บอกว่าเป็นคีย์บอร์ด เป็น โดมยางนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มี feeling ของคีย์บอร์ด Mechanical แต่ว่า มันมีข้อดีคือขนาดมันไม่ใหญ่นะครับ แต่มันไม่มี numpad นะ มันไม่มี numpad อ่าเป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดก็คือพก พกใช้งานไปกับ iPad ได้เลย นะครับ คือขนาดมันก็ ใหญ่กว่า pad นิดเดียวเอง นะครับ อ่าอันนี้ให้ดู แล้วก็ไอที่เขาสกรีนมาเนี่ยคือสกรีนเหมือน คีย์บอร์ดมีสายเลยนะครับ ก็ น่าจะแข็งแรงทนทานแล้วก็น่าจะทนแหละ คงไม่ลอกง่ายๆนะครับ มีหลายสีด้วย แต่ผมเลือกสีเทามานะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะเข้ากับอุปกรณ์ผมนะครับ ผมชอบสีโทน มืดๆนะฮะ อ่า ก็ ใครที่สนใจอยากได้คีย์บอร์ดมาใช้งานกับ iPad นะครับ ก็แนะนำ Logitech รุ่นไหนก็ได้ หรือจะเป็นรุ่นนี้ก็ได้นะครับ เค สามแปดศูนย์ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า ซื้อใช้เองนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีการอวย นะครับ ไม่ได้อวยใช้เองแล้วรู้สึกก็ สัมผัสแรกที่ใช้ก็ค่อนข้างประทับใจ นะครับ แต่อาจจะต้อง ทำความคุ้นเคยอีกนิดนึง เพราะว่า keycap เป็นวงกลม นะครับ ยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่การใช้งานมาก็ปกติดีนะครับ ไม่มีการ delay ของสัญญาณ แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมอีกสองอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวถ้าใช้งานพร้อมกันสามอุปกรณ์เมื่อไหร่หรือสองอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิว ให้ชมเพิ่มเติมนะครับ ว่ามันใช้ดี ยังไงหรือมีปัญหายังไง แต่ณตอนนี้ที่ใช้งานมาก่อนที่จะมารีวิว มันไม่มีปัญหาอะไรเลย ค่อนข้างประทับใจชอบมาก มันทำให้การทำงาน เร็วขึ้นกว่าเดิม ก็ ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ